อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโต โลก โภ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกร
ตลอดจนท่านสาธุชนทุกท่าน ได้ยืนประจำอยู่ที่ก่อนนะครับ เมื่อนาคธรรมทายาท ได้
อาลัย ห่วงหา และอาวรณ์ ต่อแต่นี้
ท่านทั้งหลาย ในที่ต่อหน้าก็ดี
เรียนเชิญคณะญาติทุกท่าน
ในที่ลับหลังก็ดี
น้อมนำผ้าไตร
เขามีเจตนา
มอบแก่นาคธรรมทายาทโอกาสนี้ครับ สาธุ